ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย ขอเจริญธรรม พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระอาจารย์และพระใหม่ ตลอดถึง พระที่ได้บวชมาแล้ว ท่านได้มีศรัทธามา ร่วมสร้างบารมีร่วมสร้างความดีทำหน้าที่ในการสวดมนต์ทำวัด และ ได้ปฏิบัติธรรมฟังธรรม ถือว่า น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ที่ ท่านสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองและผู้อื่น สำหรับวันนี้พระอาจารย์จะนำเอาหลักธรรม ที่ว่าด้วยเรื่องอินทรีย์ห้าพละห้า ซึ่ง เป็นหลักธรรมที่จะขับเคลื่อน ให้ท่านทั้งหลายไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม หลักธรรมนี้ ถ้ามีในผู้ใด ผู้นั้นจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าอินทรีย์ห้าคืออะไรพละห้าคืออะไร อินทรีย์ห้าก็คือ ความเป็นใหญ่ในกิจของตน หลักธรรมที่ว่าด้วยเรื่องความเป็นใหญ่ในกิจของตนพละห้า ก็คือ หลักธรรมที่จะขับเคลื่อนให้กิจของผู้นั้นไปสู่ความสำเร็จอย่างไพบูลย์ มีอยู่ห้าประการ ท่านทั้งหลาย หลักธรรมห้าประการนี้ ถ้า ท่านได้เอาไปปฏิบัติ ท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานภาพของฆราวาสหรือพระภิกษุสงฆ์ก็ตาม ข้อที่หนึ่ง ศรัทธา ศรัทธาได้แก่ ความเชื่อ คือความเชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่ามีเหตุผล แล้วมีจิตยินดียอมรับที่จะปฏิบัติตาม อันนี้ คือในแนวของ พระพุทธศาสนาในแนวของหลักธรรมในแนวของทางธรรม ที่เรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้า ดังที่ท่านได้มาบวชท่านก็มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนาท่าน ได้มาปฏิบัติธรรมก็ถือว่าท่านมีศรัทธาในการปฏิบัติธรรมทำกิจของพระภิกษุสงฆ์นี่คือ เหตุที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในประการแรกถ้าท่านไปเป็นฆราวาสเล่า ท่านก็สามารถที่จะเอาศรัทธานี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นถ้าท่านศรัทธาในการศึกษาเล่าเรียน ท่านก็จะศึกษาเล่าเรียนในวิชาที่ท่านศรัทธาโดยไม่ย่อท้อถ้าท่านศรัทธาในอาชีพหน้าที่การงานของท่าน ท่านก็จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การงานของท่านอย่างไม่ย่อท้อ เพราะถ้าไม่มีศรัทธาแล้วไปเจออุปสรรคขัดขวางท่านจะย่อท้อเมื่อย่อท้อแล้วท่านก็เลิก มันก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นศรัทธานี่มันเป็นสิ่งที่เป็นจุด ประกายให้เกิดความสำเร็จในข้อแรก ข้อที่สองเล่าที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนั้นก็คือวิริยะ วิริยะได้แก่ความภาคเพียรหรือความเพียรพยายาม ที่จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยไม่วางธุระไม่ทอดทิ้งเหมือนอย่างท่านทั้งหลายนี่แหละนะท่านได้มีคุณธรรมข้อนี้เกิดขึ้นแล้วคือได้เกิดความเพียรในการที่จะสวดมนต์ไหว้พระนะเกิดความเพียรในการที่จะนั่งสมาธิภาวนาเกิดความเพียรในการกวาดวัดกวาดวาเกิดความเพียรในการบิณฑบาต นะถ้าไม่มีความเพียรกิจเหล่านี้จะไม่สำเร็จเลยเพราะถ้าเราไม่มีความเพียรในการไปบิณฑบาตเราก็ไม่มีข้าวจะฉันถ้าเราไม่มีความเพียรในการสวดมนต์นั่งสมาธิบุญบารมีของเราก็จะไม่เกิดความสำเร็จมันก็จะไม่เกิด ถ้าสมมุติว่าท่านทั้งหลายออกไปเป็นฆราวาสถ้าท่านไม่มีความเพียรในการศึกษาเล่าเรียนไม่มีความเพียรในการประกอบอาชีพท่านก็ไม่มีกระตังใช้ท่านก็ไม่สามารถที่จะมีทรัพย์สินเงินทองได้ นะถ้าไปมีครอบครัวครอบครัวก็จะแตกแยกเพราะ ไม่มีอะไรให้เขากิน เพราะฉะนั้นความสำเร็จมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่มีความเพียรพยายามเพราะฉะนั้นเป็นหลักธรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ถ้าท่านอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตท่านจะต้องมีความเพียรสม่ำเสมอในการศึกษาในแนวทางที่ท่านชอบในแนวทางที่ท่านจะดำเนินไปตามเป้าหมายของท่าน และข้อที่สาม สติ สตินี่ก็สำคัญ สติคืออะไรสติก็คือความระลึกได้ในการที่เราจะทำจะพูดหรือจะคิดก็ตาม เราสามารถที่จะรู้ว่าเราทำเราพูดเราคิดนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมันเป็นบุญหรือเป็นบาป ถ้า เรารู้ตัวว่า เราทำดีและเราทำดีต่อไปมันก็จะเกิดความสำเร็จใน ผล ถ้าเรามี สติรู้ว่าเราคิดชั่ว เราพูดชั่วเราทำชั่วเราก็หยุดซะมันก็ไม่ทำให้เรา หายนะมันก็นำไปสู่ความสำเร็จได้สมมุติว่า เราคิดจะกินเหล้า ที่จะให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจในการที่จะควบคุมความคิดควบคุมการดำริของจิตที่มันเกิดการดำริขึ้นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วสมองของเราก็จะปรุงแต่งให้เกิดความฟุ้งซ่านแล้วชีวิตของเราก็จะมีความทุกข์แล้วสมาธิของเราก็ล้มเหลวแล้วปัญญาของเราก็จะล้มเหลวแต่ถ้าเรามีสติอยู่ต่อเนื่องทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จิตเราจะดำริอะไรเราก็จะรู้เท่าทันเมื่อรู้เท่าทันเรากำหนดรู้ว่าคิดหนอคิดหนอคิดหนอความคิดของเราก็จะดับลงสมองแห่งการปรุงแต่งมันก็ไม่ปรุงแต่งต่อไปจิตของเราก็เกิดความสงบเมื่อจิตมีความสงบปัญญามันก็จะเกิดขึ้นในการที่เราจะพิจารณาอะไรเราก็แจ่มแจ้งไม่ว่าเราจะอยู่ทางโลกเราก็พิจารณาในแนวทางที่เราจะพัฒนาชีวิตของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเช่น สตีฟ จ็อบส์ ที่เขาพิจารณาแล้วด้วยการนั่งสมาธิแล้วเขาเป็นคนแรกที่คิดค้น iPhone เกิดขึ้นเช่นดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยาคิดค้นวิธีจอดยานอวกาศลงบนดาวอังคารได้เป็นคนแรกของโลก ด้วยการนั่งสมาธิถ้าเราอยากจะพ้นทุกข์ในทางธรรมเราก็เอาขันธ์ห้ารูปธรรมนามธรรมร่างกายและจิตใจของเรานี้เป็นคันลองในการพิจารณาหาความจริง ถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถึงความเป็นรังแห่งโลกถึงความ เป็นสิ่งสกปรกดังที่ได้เราพิจารณาไปเมื่อสักครู่นี้ นี่คือ หลักธรรมในการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จข้อที่3ส่วนข้อที่4นั้นสมาธิคือความตั้งใจมั่น ได้แก่ การที่เรา มีกุศโลบายเพื่อให้จิตของเราสงบจากความฟุ้งซ่านทั้งหลายก็คือการเจริญอานาปานสติดังที่ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ดังที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติ อยู่ในขณะนี้ ท่านทั้งหลายท่านลอง ดูจิตของท่านสิว่าท่านทั้งหลายมีจิตที่มีความตั้งมั่นขึ้นไหม มีความฟุ้งซ่าน น้อยลงไหม หรือจิตของท่าน ดำเนินการอะไรอยู่ ดังนั้นถ้าเรามีสติอยู่กับลมหายใจ เราจะรู้เท่าทัน จิตของเรา อย่างต่อเนื่องเราจะรู้เท่าทันความคิดของเราอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เท่าทันแล้ว เรากำหนดรู้ว่าจิตของเราคิดฟุ้งซ่านอยู่เรากำหนดรู้คิดหนอคิดหนอคิดหนอจิตของเราจะ หยุดคิดแล้วมันจะมีสมาธิเพิ่มขึ้น ต่อไป ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ จากหลักธรรมข้อที่5ก็คือตัวปัญญา ปัญญานี้เป็นข้อสำคัญอีกประการหนึ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของมนุษยชาติเพราะมนุษยชาตินั้น มีคุณสมบัติพิเศษกว่าสัตว์ทั้งหลายก็คือปัญญา นะ สัตว์เดรัจฉานไม่ได้มีปัญญาเหมือนมนุษย์เทวดาก็ไม่ได้มีปัญญาเหมือนมนุษย์ มนุษย์นี่แหละเป็นบุคคลพิเศษที่มีปัญญาแต่มนุษย์ส่วนใหญ่ใช้ปัญญาไปในทางที่ผิด คิดหาแต่สิ่งสมมุติคิดหาแต่เครื่องทำลายตัวเองและผู้อื่น ส่วนปัญญาที่ถูกต้องนั้น คือปัญญาที่รอบรู้ในกองสังขารคือในขันธ์ห้า ก็คือการที่เราพิจารณาร่างกายของเราจิตใจของเรา หรือพิจารณาขันธ์ห้านั่นเองได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ให้เห็นตามความเป็นจริงถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน ความสกปรกโสโครก ความเป็นรังแห่งโรคต่างๆนี่คือปัญญาที่จะนำไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริงนำไปสู่ความพ้นทุกข์นำไปสู่ความหลุดพ้น จากกองทุกข์ทั้งปวงได้ แต่ ถ้าเราไปใช้ในทางโลกมันก็ยิ่งเกิดประโยชน์กับเราอย่างมากมาย ก็คือเราสามารถที่จะ เอาตัวปัญญานี้ไปพิจารณา ในแนวทางที่เราต้องการจะดำเนินชีวิตไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายเช่นเราอยากจะศึกษาให้สำเร็จปริญญาตรีโทเอกเราก็ต้องใช้ปัญญาในการที่จะศึกษาพิจารณาเรียนรู้ในการทำข้อสอบเราอยากจะสำเร็จในหน้าที่การงานอยากจะมีกิจการนู้นกิจการนี้ เราก็ต้องใช้ปัญญาในการที่จะพัฒนา กิจการของเราในการที่จะแก้ไขปัญหา ของเราให้บรรลุล่วงไปด้วยดีในการแก้ไขปัญหาของบุคคลอื่นที่สามารถจะแก้ไขปัญหาให้เขาได้เมื่อเราผลิตเครื่องไม้เครื่องมือที่จะแก้ไขปัญหาให้เขาได้ เราก็ขายของได้ดังนี้เป็นต้น สมมติว่า เรา จะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ รถยนต์ใช้ในอาการอำนวยความสะดวกให้กับผู้คน เมื่อเราผลิตรถยนต์อำนวยความสะดวกให้เขาได้ เขาไปใช้ประโยชน์ได้ เราก็ได้ตังค์ดังนี้เป็นต้น อย่างอีลอน มัสก์ ตอนนี้รวยที่สุดในโลก เปลี่ยนจากรถยนต์น้ำมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า อีลอน มัสก์ ทำทัวร์ จาก โลกมนุษย์นู่นขึ้นไปสู่ดาวอังคาร นะ สามารถที่จะ ส่งยานอวกาศขึ้นไปได้ไปเที่ยวบนนู้นได้ นะมีโครงการที่จะไปตั้งรกรากมนุษยชาติบนดาวอังคาร เพราะนั้นอะไรมันเกิดจากสติปัญญามันเกิดจากการที่เขามีศรัทธา มุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อมีวิริยะ ภาคเพียรที่จะทำไป ไม่ใช่อีลอน มัสก์จะผลิตจรวดขึ้นมาครั้งแรกแล้วสำเร็จเลยเมื่อไหร่ ต้องเป็นครั้งที่4ของเขานู่นนะและแต่ละครั้งนี่ใช้เงินมหาศาลถ้าเขาย่อท้อมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีศรัทธามีวิริยะมีสติมีสมาธิและปัญญาท่านทั้งหลาย ท่านก็มีปัญญาเหมือนอีลอน มัสก์เหมือนคนรวยทั่วๆไปเหมือนคนที่เขาประสบความสำเร็จทั่วๆไปเหมือนพระอรหันต์ทุกองค์ ถ้าท่านเอาหลักการนี้ไปใช้ ท่านก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเหมือนกับคนทั่วๆไปได้เหมือนกับพระอรหันต์ทั้งหลายได้เหมือนกับบุคคลที่เขารวยระดับโลกได้เพราะฉะนั้น คนที่ ประสบความสำเร็จนั้นเขาจะขาดสิ่งพวกนี้ไม่ได้เลย ฉะนั้นก็ขอให้ทุกองค์ทุกท่านทุกคนทุกท่าน จงนำเอาหลักการของพระพุทธเจ้าแนวทางของพระพุทธเจ้าไปใช้ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะอยู่ทางโลกหรือทางธรรม ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนทุกท่านโดยทั่วหน้ากันเทอญขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงนำพาท่านทั้งหลาย ครอบครัวของท่านมีมารดาบิดาเป็นต้นนำไปสู่ความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรมนำไปสู่ความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญนิพพานปัจจโยโหตุ